สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเขียนโปรแกรมนะคะ โดยใช้โครงสร้างข้อมูลนะคะของ pandas นะคะ ซึ่งเราได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเขียนข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของ series นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองการเก็บคะแนนสอบนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นม สาม ไปคลิกขวานะคะ ที่ในส่วนของการจัดเก็บนะคะ ซึ่งแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เครื่องของครูก็จะอยู่ที่เดสก์ท็อปนะคะ คลิกขวาเลือก New Python File แล้วก็เลือกเป็น Python File พิมพ์ชื่อนะคะ อ่า อันนี้คุณครูให้ชื่อ series แล้วก็กด Enter ก็จะเข้าสู่หน้าจอนะคะ การเขียนโปรแกรมหน้านี้นะคะ series dot py ก็ทำการเขียนโค้ดเลยนะคะ import pandas as pd แล้วก็ s เท่ากับ pd dot series นะคะ แล้วก็เปิดวงเล็บนิยมทำเป็นคู่นะคะ สิบแปด ตามโจทย์ในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบ เลยนะคะ ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง พิมพ์ตามได้เลยแล้วก็คำสั่ง print นะคะ print print s เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิกที่ รันโปรแกรม ก็จะได้ข้อมูลนะคะที่มีการจัดเรียงนะคะ เป็นรูปแบบหนึ่งมิติ คือนำตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บใน series นะคะ มาจัดเรียงเห็นไหมคะ สิบแปด ยี่สิบ สิบห้า แบบนี้นะคะ ในลักษณะแนวตั้ง แสดงว่าถูกต้อง